ครับ trick แรกคือการแคปหน้าจอแล้วโชว์แล้วแชร์แบบด่วนๆครับ trick ที่สองครับเกี่ยวกับ Safari ครับ ดูเว็บย้อนหลังเป็น step ง่ายๆครับในใน Safari ฮะ มีช่องให้เรา search tab ได้ คือคนที่เขา search คำว่า Apple อ่ะเขา search อะไรกันเยอะๆมั่ง trick ต่อไปก็เช็คประกันเครื่องครับ ตั้งนัดหมายอีเวนต์ในใน calendar แบบละเอียด ต่อไปครับวิธีพิมพ์ตัวอักษรอักขระพิเศษ ใครๆก็รู้ว่ากด space bar ค้างไว้ใช่ไหม
ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่กีครับผมเอกครับ
กี้ครับ ผมพัดครับ
ครับ วันนี้เราจะทำคลิปชื่อว่าทำอะไรนะ ใช้ iPhone อย่างไรให้มีความสุขเป็นตอนที่สามครับ
ครับ
ก็เอ๊ะทำไมเราใช้ชื่ออย่างนี้มันหมายความว่าอะไรคุณพัด
เราใช้เพราะว่าช่วงนั้นรัฐบาลคืนความสุขให้ประชาชนครับแปลเกี่ยวไหมนะ
ฮะ
รัฐบาล
<laughs>
เปล่าหรอกเราก็ตั้งชื่ออย่างเงี้ยเป็นซีรีส์ในการเคล็ดลับการใช้มือถือของเราอะไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยทำพวกหัวเว่ยหรือ
อืม
iPhone สิบเอ็ด หรือนั่นแหละที่เคยทำมาทั้งหมดครับผม
อืม ก็คือมันเป็น Tips เป็น Trick เป็นเคล็ดลับในการใช้แล้ว
อืม
มันง่ายขึ้นดูมีประโยชน์มากขึ้นเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็หวังว่ามันมีความสุข
ครับ
คือจริงๆมันมีคลิปหนึ่งตอนแรกก็ตั้งชื่อว่า tip trick อะไรพวกนี้แหละ แต่คุณพัฒน์บอกว่าเออใช้แล้วมันมีความสุขมากขึ้นนะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเออเราก็ว่ามันมันเป็น
อืม จ้ะ
signature ดี ก็
เออ
เนี่ยแหละครับถ้าคือถ้าเห็นคลิปเราตั้งชื่อแบบนี้ก็คือ
ก็เลย
tip trick นั่นนั่นแหละครับ อ่ะก่อนไปนะครับ
ครับ
ก็ฝากช่องโซเชียลมีเดียของเราไว้หน่อย ก็คือจะมี
อืม
Facebook ก็มี Twitter
อืม
ในนั้นเนี่ยคือมันจะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกับใน YouTube ของเราคือเราจะมีแชร์ข่าวบ้าง
ครับ
มีคูปองลดราคา มีอะไรน่าสนใจก็ไปตามกันแล้วกันครับ ก็ Facebook Twitter slash คู่หู Geek ครับ
K U H U G E E K คู่หูกีครับ
ครับ อ่ะ ไปกันเลยแล้วกัน
ครับ
อ่ะ คุณพาร์ทจัดมา
ครับ trick แรกคือการแคปหน้าจอแล้วโชว์แล้วแชร์แบบด่วนๆครับ กดแคปหน้าจอนะครับปึ๊บ
ครับ
พอรูปนี้มันลงมาเนี่ยเรากดค้างที่รูปที่แคปหน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้น
กดแคปหน้าจอไงครับคุณพัด
กดเอ่อ power กับ volume up พร้อมกัน เนี่ยแคปปุ๊บกดค้างที่รูปที่มันแคปเนี่ย
อืม
มันจะขึ้นมาให้ให้แชร์แบบด่วนๆได้เลยนี่จะแชร์ลงแชร์ไลน์แชร์อะไรเนี่ยได้เลย
อืม อืม
สมมติผมแชร์ให้คุณเอกเนี่ยนะผ่านไลน์เงี้ยเนี่ยแชร์ปุ๊บผมก็แชร์ได้เลย
อืม อืม
จบง่ายๆ แล้วเราก็ swipe swipe รูปไปเนี่ย รูปมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่เรา มันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่เราเนี่ยที่เราแคปเมื่อกี้
อืม
ทีนี้มันต่างกับวิธีปกติไง วิธีปกติคุณแคปปุ๊บใช่ไหม คุณก็ต้องมาเปิดรูป
อืม
แล้วค่อยมากดแชร์ แล้วค่อยมาเลือกคือก็เสียเวลาไปอีกสองสามวินาทีอะแต่ว่าวิธีวิธีปกติเนี่ยเราสามารถแบบว่ากด
อืม ครับผม
done ปุ๊บ เรา delete screenshot ได้ แต่วิธีที่ผมด่วนๆเมื่อกี้มันจะมันจะ
อืม
delete screenshot ไม่ได้ แต่จริงๆผมก็แนะนำให้ให้
อืม
ให้เก็บ screenshot ไว้แหละ ผมผมเคยมี moment แบบ พอแชร์แล้ว delete screenshot ไปแล้วแบบ เผลอไปลบไลน์อะไรเงี้ย
อืม
กลายเป็นรูปที่เราหลักฐานที่เราแชร์
อืม
หายไปเลยอะไรเงี้ย
หาย
เออ
หายไป
อ่ะ trick ที่สอง
ผมว่าก็เก็บไว้แหละ ภาพมันเล็กๆอืม
ครับ
แล้วก็ลบทีเดียวเวลานานๆสักพักก็ค่อยลบทีเดียว
อาทิตย์หนึ่งเออ เอออาทิตย์หนึ่งเคลียร์ทีอะไรเงี้ย Trick ที่สองครับเกี่ยวกับ
อืม
Safari ครับ ดูเว็บย้อนหลังเป็น step ง่ายๆครับในใน
ครับ
Safari ฮะ สมมุติผมเข้า Safari เนี่ย
ครับ
ผมเปิดแท็บใหม่เลยนะ
อืม
เข้า Apple
อืม
เข้าไป Apple นะ ผมเข้า
อืม
iPhone สิบเอ็ด นะ คลิกเข้าไป
ครับ
คลิกไปอีกหลายๆ step อ่ะ ผมเข้าเข้า Mac ทีนึง อ่ะ อีกรอบสอง เข้า Mac เสร็จผมไปเข้า iPad อ่ะ
อืม
เข้า iPad ปุ๊บ ผมไปซื้อ อ่ะ หลาย step แล้ว อย่างเงี้ย คือเราจะดูย้อนหลังไง เห็นปุ่ม
อืม
back ข้างล่างนี่ไหม กดปุ่ม back ค้างไว้
อ่า
มันจะมันจะโชว์ step ทั้งหมดที่เราเคยเข้ามาเนี่ย ครั้งแรกนะเข้า Apple เข้า iPhone สิบเอ็ด
อ๋อ ทริคก็คือกด
กลับไอเออ
แบ็คค้างไว้
กด back ค้างไว้ กลับมา Apple อีกทีนึง
อืม
กลับมา MacBook กลับมา iPad เนี่ย สมมุติเราจะย้อนกลับไป MacBook เราก็ง่ายแล้วเอากดตรงนี้ได้เลย
อืม
อะไรเงี้ย กด forward ก็ได้นะ
ครับ
forward ค้างไว้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
มันก็จะเป็น step ที่เรา
โอ
ล้ำไปข้างหน้าก่อนอะไรเงี้ย
้
กลับมา back กลับมา iPad อะไรเงี้ย อ่ะ
อืม
trick ต่อไปเกี่ยวกับ Safari เหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าเราเปิดแท็บค้างไว้เยอะๆ เนี่ย ที่ผมเปิดไว้เนี่ย โอ้โห ดูดิ
อืม
แท็บผมเยอะมากเลย ทีนี้ เอ๊ะ ผมจำได้ว่า
เปิดอะไรเงี้ยอืม
อาทิตย์ก่อนผมเคยเปิดค้างเกี่ยวกับสมมุติเรื่อง The Verge แล้วกัน อ่ะ ผมเคยเปิด The Verge ค้างไว้นี่หว่า
อืม
สมมุติมันเยอะมากหาไม่เจอว่ะ ผมก็คือ scroll down ลงมาจนจนสุดอ่ะ มันจะมีแท็บให้เราสามารถ search แท็บได้
อืม
มีช่องให้เรา search แท็บได้
อืม
ผมก็ search search The Verge ไป Verge มันก็จะโชว์แท็บที่เราเปิดค้างไว้เกี่ยวกับหัวข้อที่เรา search เนี่ย ขึ้นมา เนี่ย Verge ขึ้นมานะ
ครับ
สมมติผมจะหาเกี่ยวกับ Apple
อืม
ก็พิมพ์ Apple ไป Apple นี่มี โอ้ย โทษ พิมพ์ผิด Apple นี่มีหลายแท็บ สี่ซาห้าแท็บเนี่ย สมมุติผมบอก เฮ้ย ผมไม่อยาก
อืม
ไม่อยากหาเรื่อง Apple แล้ว ผมจะปิด ปิดแท็บเกี่ยวกับ Apple ทั้งหมดเลย เกี่ยวกับ Apple นะ ตอนนี้มันโชว์ Apple อยู่นะ
อืม
ประมาณกี่แท็บเนี่ย สี่แท็บเนาะ
อืมสี่แท็บอืม
ผมกด cancel ตรงเนี้ย ไอ้ตรงบาร์ที่ที่ search นะครับ กด cancel ค้างไว้ มันจะบอกว่า close สี่แท็บ
อืม
matching Apple
โอ
ก็คือเราสามารถ้ปิด
อ่า
ปิดแท็บเกี่ยวกับ Apple ทั้งหมดที่มัน search ขึ้นมาได้เลยทีเดียว ในคราวเดียวเลย ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่ะ trick ต่อไปครับ
เออ
trick ต่อไปตอนเราเปิด Safari แล้วเรากด search ใน Safari เนี่ย เดี๋ยวนะผม
อืม
ผมเปิดแท็บใหม่ ผม search หากิน Apple เนี่ย search คำว่า
อืม
Apple เหมือนเดิม พอเรากด search Apple ปุ๊บ มันจะมีไอ้ตรงในหน้า search เนี่ย มันจะขึ้นมา Top Hit Switch to Tab อะไรเงี้ยนะ ให้เราไปดูตรงคำว่า Google Search เนี่ย
ครับ
มันจะ search
อืม
คือคนที่เขา search คำว่า Apple อ่ะ เขา search อะไรกันเยอะๆมั่ง มันจะขึ้นมา
อืม
แล้วมันจะมีลูกศรตรงตรงข้างท้ายเนี่ย
อืม
ให้กดลูกศรนี้ต่อ
อืม
มันก็จะเข้าไปในหัวข้อ
อืม
สมมุติเรา เอ้ย Apple Watch ราคาซีรีส์ห้า คลิกเข้าไปในนั้นอีก
อืม
เอาหมดแล้วมันไปต่อไม่ได้ สมมุติลอง Apple Watch Series ห้าเนี่ยคลิกเข้าไป มันก็จะเกี่ยวกับอ๋อมีรีวิว
อืม
มีรีวิวด้วยไว้มีราคามีรีวิว
มีราคา มีรีวิวมี True
เออ สมมุติผมผมสนใจเรื่องรีวิว ผมคลิกเข้าไปอีก
อืม
มีรีวิวพันทิป
อืม
เออ รีวิวพันทิป
อืม
คลิกเข้าไปอีกยังอะไรอย่างเงี้ย คือ มันจะมันจะดำดิ่งเข้าไปในใน keyword นั้นน่ะ คุณอาจจะแบบว่า
มันก็คือไอ้ Google Search Suggestion นั่นแหละ
อืม ครับ
มันขึ้นอยู่ว่ามัน search บ่อย มีคน search หัว topic นี้มากน้อยแค่ไหน มันก็ suggest ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่ว่าในการ suggest นั้นมันยังมีแตกแขนงไง
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ มันจะมีราคามั่ง มีรีวิวมั่ง
อืม
มีอะไรเงี้ย เราอาจจะเจอหัวข้อที่เราแบบ
ครับผม
เออเฮ้ยเราเราสนใจเรื่องนี้อยู่พอดีไว้ แล้วก็แตกเข้าไปได้อีกอะไรเงี้ยครับ จนเราเจอที่เราชอบแล้วก็
อ่าครับ
เปิดได้เลยอะไรเงี้ยครับ อ่า
ครับผมอ่าจัดไป
ครับ
อ่าอ่าอันนี้มีประโยชน์ อืม
อืม Trick ต่อไปก็เช็คประกันเครื่องครับ ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปถามใครอะไรทั้งนั้นแหละเข้า setting
ก็
ครับ
เช็คประกันก็หนึ่งห้าแปดหนึ่งนะครับคุณพัดเช็คด่วน
อันนั้นมัน อันนั้นมันประกันชีวิตแล้วคุณอ่ะเข้า setting เข้า
ๆเอาละ
general เข้า about
อ่า
about นะ
ครับ
เสร็จแล้วมันจะมีเนี่ย limit warranty เนี่ย คลิกเข้าไปดู
อ๋อ
เนี่ยของผมบอกเลยว่าเครื่องผมประกันหมด
ประกันประประกันนี่คือประกันเครื่องใช่ไหมว่าหมดอายุเมื่อไหร่
ใช่ ของผมก็คือยี่ยี่สิบเอ็ดตุลาปีเนี้ย
เออ
ก็คือตอนที่ผมซื้อปีที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดใครมี
เออ
Apple Care ใครมี
ก็คือปีหนึ่งอ่ะ
Apple Care มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ซึ่งผมว่ามีประโยชน์ดีง่ายดี
อืม
ไม่ต้องไปถามใคร
ครับ
ครับ Trick ต่อไปครับ
ครับ
ตั้งนัดหมายอีเวนต์ในใน
อืม
Calendar แบบละเอียด ตั้งเวลาแบบละเอียดเป็นหลักนาทีเลยนะ
อืม
เนี่ย สมมุติผม
อืม
เป็นหลักนาทีเนี่ย สมมุติผมผมสร้างอีเวนต์ใช่ไหม
อืม
อะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า
ที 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 เนี่ย เวลาคุณ start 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 เวลาเนี่ยคลิกเข้าไปเนี่ย
อ่า
เห็นไหมเวลาแปดโมงแปดโมงห้านาทีสิบนาทีเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นลงท้ายห้าไง
อ่าอ่า
ผมจะแปดโมงแปดนาทีไงทำไง
อ่า
ทำไม่ได้ใช่ป่ะ มีวิธีทำอยู่
เออ ไม่ได้ไม่ได้ใช่เออ
เออ ครับ ทำงี้
เอาแล้ว
double click เข้าไปเนี่ย double tap เนี่ย
ไหน
เห็นไหมห้าสิบสิบห้านะ
โอ
ผม double tap ปุ๊บสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยผมแปดโมงแปดนาทีเลยเลขสวย
้
เนี่ยผมตั้ง
แล้วแล้ว
นัดหมายได้
มันจะได้ใช้เหรอ
นะ
คือผมเนี่ยอย่าว่าแต่ห้านาทีเลยหลักเพิ่มห้าดีผมไม่สนใจหรอก ปกติผมก็นัดกันแปดโมงแปดโมงครึ่งสิบห้าทีก็แปดโมงสิบห้าอย่างเงี้ย
อืม
ก็โอเคแล้วผมนัด conference อะไรเงี้ยแปดโมงแปดนาทีใครจะไปใครจะไปจำได้
ไม่จำเป็น คุณมองว่า ไม่จำเป็น คุณไม่บอกมองว่าคุณมองว่าไม่จำเป็นใช่ไหมคุณคุณเอาไปใช้ตั้งนัดเวลาประชุมไง
ใช่
มันต้องมันมันมีคนที่จำเป็นต้องใช้ครับคุณเอก
อืม ใคร
สินแสฮวงจุ้ยครับ จะไปขึ้นบ้านใหม่ ไปขึ้นบ้านใหม่ให้ลูกค้าผมเนี่ยแปดโมงแปดนาที
<laughs> อ๋อเหรอเออจริงจริง
ส่งนัดหมายให้ลูกค้าเลยแปดโมงแปดนาที จะพาท้องคลอดลูกผมต้องคลอดตีสามสามสิบสามอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
สมมุติสมมุติ
เออ
เลขสวยเลย เลขสามผมตั้งได้
เออ
เหมาะครับ เหมาะกับประเทศไทยนี่แหละครับ
โอ้
ครับ
โอ้ครับครับครับอ่ะจัดไปยอมยอม
ครับผมตั้งเอเวนต์ ตั้งเอเวนต์เป็นหลักนาที อ้าว ต่อไปครับ วิธีพิมพ์ตัวอักษรอักขระพิเศษ เนี่ยสมมติผมเปิดโน้ตขึ้นมา
เออ
ผมจะบอกเฮ้ยวันนี้อากาศร้อนว่ะ
อืม
สามสิบแปดองศาองศาพิมพ์ไงอะองศาพิมพ์ไงกดเลขศูนย์ค้างไว้ครับ
อ่า เออไม่รู้ว่ะ
มันจะมีองศาขึ้นมาแล้วเลื่อนนิ้วไปปุ้งเน่เห็นนะสามแปดองศา
อ๋อ กดค้างเนาะ
สมมุติผมเออผมบอกว่าวันนี้ผมจะพิมพ์คำว่าสามร้อยเยนอย่างเงี้ย
อืม
หน่วยเยนไม่มีมีแต่ดอลลาร์
อืม
มีแต่ดอลลาร์กดดอลลาร์ค้างไว้ครับ
อืม
นี่มีเยนให้เลือกแล้ว
อ๋อ
แล้วมันยังมีอย่างอื่นอีกเยอะนะคุณไปลองกดเล่นได้นะ
เออเออเออ
อย่างตัวอักษรตัว A A เล็ก
ไม่เดี๋ยว
อย่างเงี้ยก็ยังมี A อะไรมันไม่รู้
มันมี map อยู่
มี map เดี๋ยว search ให้เดี๋ยว insert ให้ดู
คือมันจะมี map อยู่ว่ากดปุ่มปุ่มไหนเป็นเป็นอะไร
อืม อืม
อืมเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้
โอเค
ครับ
ต่อไปครับ trick สุด trick สุดท้ายครับ ในการใช้ cursor ครับ ในการใช้ cursor ให้แบบว่า เรียกว่าอะไรล่ะ สะดวกรวดเร็วใน iPhone สมมุติเนี่ย ผมมี
ครับ
ข้อความเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วผมจะเลื่อน cursor ไป
อืม
ไปสักบรรทัดหนึ่งอะใครๆก็รู้ว่ากด space bar ค้างไว้ใช่ไหม แล้วมันจะเลื่อน cursor ไปได้
อืม
เนี่ยผมเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
พอเลื่อนมาอยู่นี้ปุ๊บ สมมุติผมอยากจะ copy ไอ้บรรทัดเนี้ย
อืม
ปกติเราทำไง เราต้องเอานิ้วไป
อืม
แตะค้างก็กด select อะไรสมมติเราอยากอยากจะก๊อปเยอะก็ต้องมาเลื่อนเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ผมเร็วกว่านั้นไง ผมก็กด
อืม
กด space bar ค้างเหมือนเดิม ผมก็เลื่อน cursor ไปตรงตรงที่ผมอยากจะก๊อปแล้วผมเอานิ้วนิ้วหนึ่งอ่ะ
อืม
กด
อืม
แล้วผมก็จะสามารถป้ายต่อได้เลยเห็นไหม เนี่ย ทำให้ดูอีกทีนะเนี่ยกด
อืม
space bar ค้างไว้
อ่า
ผมเลื่อน cursor มาเนี่ย สมมติตรงนี้ผมอยากจะเริ่มก๊อปจากตรงนี้นะ ผมเอานิ้วอีกนิ้วหนึ่ง แตะ แตะตรงไหนก็ได้นะ แตะปุ๊บผมก็สามารถป้าย
อืม
ป้ายต่อได้แล้วเนี่ย เนี่ยผมก็สามารถ copy
อืมอ๋อ
copy ได้แล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็มา paste กด space bar เหมือนเดิม
แล้วก็ไปเพสอืม
มา paste อีกที่ที่ที่ผมอยากอยาก paste ได้ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่ะ trick วันนี้มีประมาณนี้แล้วกัน
ครับ อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่ะก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อน
อืม
ก็หวังว่าคลิปเราคงทำให้คุณมีความสุขไม่มากก็น้อยครับ
งั้นลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่
ครับผม
Geek ครับ
Geek ครับ
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ